นี่มารีวิวสินค้า Fix it pro Thailand นะครับ ได้มาในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาดูรอยกันเลย นี่นะครับ รอยอย่างนี้ รอยขนแมวนะครับ อ่าทำความสะอาดนิดนึงก่อนที่จะแต้มนะครับปุ๊บโอเค รอยตามนี้นะครับ แล้วก็แต้มเลยครับ กดใส่หัวเพ้นนะครับ ย้ำๆให้น้ำยาเยิ้มออกมาก่อนนะครับ กดย้ำๆอย่างนี้นะครับ กับพื้นในแนวตั้งนะครับ น้ำยาเขาก็จะเยิ้มออกมา ก็ทำการแต้มตามรอยอย่างนี้ครับ รอยนี้นี่นี่นี่นะครับ แต้มเลยครับ วันนี้แดดแรงนะครับ ขอให้กลางแดดนิดนึงนะครับ แต้มเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทิ้งทิ้งไว้ถึง ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะครับ ประมาณหนึ่งนาทีก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าแดดจัดขนาดนี้ พอแต้มปุ๊บก็สามารถที่จะใช้ผ้าแห้งลูบตามได้เลยนะครับ นี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้รอย เมื่อกี้รอยชัดเลยใช่ไหมครับ หายไปแล้วนะครับ ตามนี้ปุ๊บนะครับ พอเราแต้มเสร็จ แต้มเสร็จนะครับ เราก็ใช้ผ้าแห้งนะครับ ลูบไปเลยอีกทีหนึ่งนะครับ วนวนวนนะครับเหงื่อเหงื่อหยดนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ หายไปไหนเอ่ย แล้วก็ ก็เขาบอกหยุดล้างรถสองวัน ไม่ล้างอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า <laughs> ล้างแล้วฝนก็ตกนะครับ ก็พอใช้ครับ ใช้ได้ โอเคเลย คุ้มครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท Fix it pro Thailand ครับ ขอบคุณครับ